หม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภาณุพันธุ์ทรงกรุณาให้นางสาวชยานิสา ฐานิชนานันท์กรรมการผู้จัดการบริษัทเดอะไบบูรี่พร็อพเพอร์ตี้จำกัดอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นำเชิญยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรประทานให้นายทัดเทพชุมนุมมณีผู้บัญชาการเรือนจำกลางเพชรบุรีเพื่อช่วยเหลือบรรเทาภัยเบื้องต้นในสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดในเรือนจำโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือแก่เจ้าหน้าที่ในเรือนจำผู้ต้องขังเรือนจำกลางและเรือนจำในเครือข่ายโดยมีนายชีวานนท์พรรัตนิกุลผู้ช่วยเลขานุการในองค์หม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภาณุพันธุ์เป็นผู้อ่านหมายหนังสือประทานยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า นายยุทธพงษ์เอี้ยงอ้ายเลขานุการในหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภาณุพันธุ์ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าโดยแต่เดิมหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภาณุพันธุ์ทรงมีความห่วงใยต่อประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าเสมอมาทรงจัดหาสิ่งของต่างๆที่พอจะช่วยเหลือบรรเทาภัยและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่และผู้ประสบภัยจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า มาโดยตลอด ซึ่งตลอดช่วงเวลาสองปีของการแพร่ระบาดของโรคนี้พระองค์ท่านมีรับสั่งให้คณะทำงานในส่วนพระองค์แบ่งสายงานหาทางช่วยเหลือประชาชนทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งต่างจังหวัดมาโดยตลอดต่อมาทรงดำริถึงเรือนจำว่าน่าจะให้ความช่วยเหลือในเรื่องยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรที่สามารถช่วยเหลือรักษาอาการป่วยได้ทรงตรัสว่าควรหายาให้พวกเขาคนข้างนอกป่วยยังพอไปคลินิกโรงพยาบาลร้านขายยารักษาอาการป่วยได้แต่พวกเขาข้างในนั้นไม่สามารถหายามารับประทานได้หรือหากยาหมดก็ต้องรองบประมาณจากส่วนกลางส่งมาซึ่งอาจจะใช้เวลาไม่มากก็น้อยพวกเราควรหายาสมุนไพรที่กำลังเป็นที่นิยมแบ่งให้เจ้าหน้าที่เก็บไว้นับเป็นพระกรุณาธิคุณอย่างยิ่งที่พระองค์ท่านทรงมีความห่วงใยต่อประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า